ให้ออใครว่าลูกาาาเาอยู่กับหาบ้านเมืองเขาไม่ก็ใช่ก็ใชแหละพอต้อยให้หนันมันไม่มืออะไรวาถือว่าติดแล้วเ,เอาเอามือนี่อ,อ่าวัดเทกเบืองว่ามีไพ่หรือว่ามีไพ่ดยโอ้นอ,อ,อ,อกว่าออกแล้วยไม่ <c ười> ยั่งอ่ะตื่นมาจับบ้าหัวดโดย เราทุกในื้อแบบนี้วะ่ะกออับแล้วไปใส่ก็ไปนี่แล้วว่ะใส่เนี่ยมันดีกว่าอพอขึ้นเลยคิดเ <มา S 2> อาเพื่อนจะมาจับออมาไห้พอว่ะมาเสืองาโม่ป<า>้าโอเคเราพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในมือนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ได้เดินทางขึ้นมา ทางนั้นบันเทิงซ่านของประตูจุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อเนาะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าทางบ่เวียดเองพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกเนาะที่ได้ขึ้นมาบานเทิงซ่านเนาะของตูจุ๋ยนะพี่น้องเอ้ยแฮบใสพี่น้องเอ้ยนะกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบ้อซูบูสุขฟนพี่น้องเอ้ยเนาะนะมื้อนี้พบเจอครับทางบ่เวียพี่น้องเนาะมาที่ทาง จุยเปนว่าถือว่าเป็นเจริญขึ้นไดขึ้นมาพี่น้องเอ้ยหาเป็นังไดอกเนาะได้ยินเดเอ่อเพิ่นว่าเฮ็ดเก่าแล้วน้อยๆว่าซั่นเนาะมาคือว่าหลังบาใหญ่ๆพี่น้องเเนาะอ่าด้านบ้านเนสานเฮ็ดใหม่ว่าซั่นซะพี่น้องเนาะฮะเป็นไงก็เียบเวียดเนาะสิพาพพี่น้องเนาะเลาะเบิ่งเลาะชมโดยมื้อนี้ก็มีข่าวดีทางตู้จยรเนาะทางอ่าบคําเพิ่นเนาะ เอน้ําสีในแล้วก็เป็นเงินเป็นหยังหรือว่ายังแน่เนาะมามอบหมายกับทางโปตูโจยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอะพี่น้องเมื้อนี้ก็ถือว่าขึ้นมานํากันเบิดสูุคนบ่ตายวงบ่ล้วอยู่กับรถกําลังนี่โอ้ยสบายดีสบายดีเป็นได้ใ่้ได้ได้แม็กเออถูใจมกแต่ว่ายังเสียอย่างนึงบาดนี้ Hạ gấp cánh xa ôi đó hà tông đi xây dạng luôn luôn mình ô bán ăn mồ ta thừa cắt vườn ngay nó nhám liệu nhám liệu Men, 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 men. The bunny hưng tu chuỗi. Tân nhân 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 thế

Môn môn môn. Ồ, cầm cục chai bộ Ồ, trời ơi gần ở đây bộ Ồ, mình mình khỏi thảm nó đi Ồ Mấy thanh thảm nhận nhé Ồ xe có đôi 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 vô lại chứ, vô kít đấy Pino nó. nó mình vừa thả thàm, lao bưng phút lẽ Pino người. à, nó, phải, chân Pino người tham thay bưng hang tu chồi đó sáu con, nó. đi. qua, à, nó. là, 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 bài đi là, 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 ไม่ใชหากรังมาพบมาเพาะเนาะตู <uma far inha> então, um ้จยสบายดีเด้อโชไดอยังคือลายแท้นนี่รื้อชื่อเลยโอ้ยโู้ย่ดจัตรีบรตูมาโชง่ายเห้เดินเป็นนาปลาหองปลาทูดัวพิงแลวโอ้ใคดนชื่อน้าไห้เนาะบรอ <laughs> <laughs> Tao bạn đi. tu chơi một trưa Một <laughs> <Bữa> trưa xưa <sư. cười> Đó. vào à, khăm nó. Vào <laughs> khăm. Vào <laughs> khăm. Vào na nó <laughs> <đó. cười> À <ma> năm can thì nó người thêm ngân điều can. nó, Để tôi thắng tôi chuỗi thì cứ vui chắc sư rụt sư đàn đó nó <laughs> một khi mai chắc thưa của chị bạn thằng lăng mà thưa điều nè <laughs> คือเห็นแต่ในคลิปเนาะทางเบาเหยียดกะถือว่ามืุอนี้ก็ได้ขึ้นมาเห็นเนาะทางเฮือนทางชานตู้โจยแต่ว่าเฮือนตะกี้อยู่ใช้เสต็ปอยู่ได้อยู่อยู่มึงหนีเออป๊อบอกเช่นว่าเฟยเ่ยชื่อมากค์ว้ยว่าโบมาโบมาก็จาลูกอ้ยทำนี่พอเชื่อหายไปเมืองพนมางค์หายแบบพออะไรบ้างให้มันสะอาด เป็นดินของเฮาแล้วดินนี้เป็นดินเจ้าองบ่ตุโยโอ้ยนี่นชื่อไห้ด้วใคล่ะคาีลาดชีลาดโดยโอ้กว้วงจักเม็ดแนวจากเม็ด15เม็ดพูดช5เม็ด15คูณชิ้โดยอ้ยวพอขอออ่านี่ยะแตนนี้ไปว่าเอารถว่าลองช่เม็ดเอาโอ้อเติมโด้ดย เดี๋ยวสั้นว่าี่เดือ้เด้อเวลาเนี่ยังบ่เคยมาจะคือเนาะทั้งพ่อตู้อยู่กับผู้ใดปัจจุบันอยู่กับลูกสองคนอยู่กับลูกโอ้บัดทั้งเมตู้เพิ่นได้เสียแล้วเออเราเสียโอ้พิ่นได้เสียจากประมาณจะปีโอ้ชาวปทีแล้วโอ้ชาวปลายปีแล้วเสียแล้วก็พอก็เป็นสาวก็เป็นไปเลยพอสาอืมคือคือทั้งพ่อตู้เนี่ยมวยนุ่งด้ยเออ คือลูกะก็อโทนเป็นดำดำเป็นดำดำดอบแจงว่าช so ินนัง like ชินั่งบ uh, ุ้เลยบของเนี้นุ่งเสื้อหนุ่งเสือสีดำเลย้ยูอ๋อุนเห็นสัดเจนบ่จักเสนบ่พี่อีบเดนพี่นังอยู่นี่คเแดดก็คือบดดเออาพื้นนั่งยู่โฮมนี่แห้งมืดเลยเหมืนบ่แห้งมืดเลยเออพ่อขอโทษนํำตุ้อ่เน่ยบหูในเรื่องที่บัจักหนึ่งเขาเป้าไพ่เห็นจังไดสใ เอาพอต้อยใ,ใช้จะก็ช่วยใส่ให้ใครว่าลูกเราอยู่กันหาบ้บานเมืองเขาไมา่เป็นใจเป็นใจเลยพอต้อยให้มันไม,ม่มื่ออะไรว่าถือว่าติดละเอาเอามือนีอ่าวัดเทกเบืองว่ามีไพ่หรือบมีไพ่ดยโอ้เนาะลำบากเนาะโยนมาหนี้นนพอ,พอ,อยังได้ให้ใจกูใจตายอ,อ,อยู่เออพอเวียดายอยู่กับพอเวอยนี่ พอให้ช่วยตึ้งตาพอช่วยเสียงตาเนาะช่วยได้ดูไปไปเนี่ยไปคือเฮือนนี่ยังไม่ได้เห็นแทบเนาะเดยนก็พอดีแต่มมืดโอ้ไายแล้วขึ้นมาใหม่เองโดยเจ็บคอพอจะได้แค่เออยินลุงเห็นุนเนาะโดยโดยมูตาเวนุ่งเห็นเรื่องจรก็อ่ะรู้ได้แนบอยากดูอยากกินก็ยากแนะเนาะ

ไปมากะเนี่ยจะบาดเจ็บขื S s. <S ้นเพื um ่อนขึ้นย hmm. uh, uh ังได้ใช้เองได้ไปนู่นดีไปเออเอาใหม่ไหม่เลยตาะเออไหม่ตาะเบิ้งโอ้มันก็สิบบุรุษทางบ่ซะบุรุ่พอไปใกล้เนี่ยคือว่าไปฝุ่นไปฝุ่นฮอดบ้านมันพอไปได้บ่ายๆมันไปได้แต่ไปตามหุมทางนัเล้ทางรถก็เลื่อเชื่อรถไปเรื่อยเลยเออไปแค้มรถใหญ่มาเลยพอออกหลังนั่งอยู่ก่อนเออไปรถยึดจังพอไปได้จังสิจักว่าอยู่ตัวเข้มตัวเอันกลางเนี่ย จักพอเอาใหม่เกาะเบื้องล่างไม่ตีเบื้งเนาะโอ้ชั้มนี้พอประมาณเบื้งนะโอ้กะกะเอาเนาะกะกะเก้าโอ้องลงหัดไปพุ่นไปพีแก่แล้วเงี้ยได้สังคีนั่นจังหลังจังหลังจังหลังเลยม่เฮือนพอแล้ะไม่เพิ่นไพ่ไดีนเสียงสังคีนั่นโดยเพราะว่าพระิศกับชาวบ้านเมืองของ้องชายวิลแล้วว่ะกรรมมาเอกว่ะกอรกรรมมาเอกโดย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 นี่ยเนาะ Bao có thôi nam hoa mà nam quát nắp buồn bao đến dì bao phủ thôi hai là cái bão sáng kiếp mòng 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 cái mòng kiếp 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 คื่อเปลี่ยนเปลือยนี่ชื่อดีเนาะชื่อเนาะโดยเปิมาเลยเน๊อได้ยินได้ยินเสียงก็ชื่อเลิศเนาะโอ้เออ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 เสียงลูกก็จะคือเปเือยไอ้คือเปเือยอีกแหละโอ้ยคือคือเปเือยหลายคนแท้โอ้ไปนะผู้ตูนี่คือเสียงชื่ออันเปลยบ่คอแหมแหมเลยเปลยอืมเปลืยคอแหมแหมเออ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 นเสียงเปลี่ยนหนิมีอยู่บ่อยู่นี่ได้ยินอยู่บ่เสียงเปลี่ยนหนิมีผูัวาคืออยู่บ่ เออพาพยนตร์นี่คือเบาแซนแล้วเสียงนะมาน้ำกันที่หาคนนี่พอตู้ื่อชื่อชื่อเสียงเพลย์ได้เนี่ยเราได้เจอเสียงกันหนึ่งมาพอมาน้ำกันมาหนี้หาคนนี่มีเบาตาเบาจิตอ่าเบาหน้าเบาคำเบาเวียดเนาะอ่านั่งทายพอตูอยู่นี่เบาเวียดเนี่ย พอบูจักเลยบูจ <therapist. S 3> oh, uh ักเลยเอาบอตานี่เคยมาชงเทื่อวไรนั่นแล้วจะเพลินเบาเงี้ยนะพอจึงจื่อบบเบาตาเออแล้วพอวันใช้อันนี้อันน้องสาวพูนึงมาเหมือนโอ้น้องยอตาเนาะมาแต่เมื่อนั้นพุ่งละเออหนุ่มยอตาบอกโดยเอ่าอ่าอ่าเดีาวไปบอกว่าบ่าวค้ำกับผู้สาวนี่เดือยสาวอินให้เท่าได้พอพิแล้วจ้ะแม่ว่า บอกค้ามากับู้าวอะเนาะโยมอชาวอินบิทหูแล้วพอก็อมกเาเยวเดียวเดาเดีนยวเียวเดียวเยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี่ยวเดี๋ยเวเเดี๋ยวเดาวเดา๋วเดีดยเดเเียววเวเยยโยเห็นกินแต่พอมัวดดย

กูบอกเลยคนยัที่นีคนเห็นแะคือูเขาบ้านและทการในที่นี่คนเลยคอเลยจะหัตาแบบตาโดนเป็นแดงโดนอรูอพูดถึมกระบุมีพูดถึมกระบมีตดก้กินอ้โเชือกเบาลาเเบ้าล้าเชือไงโอ้อนุ่งปัจจุบันนี่เห็นบ้าโอ้เบ้าล้าเบ้า mấy là bao lá mà bao xuân nè bao là bao phôn nó mà bao lá bao lá không bao phôn nữa rồi ta bao xem cái tô rồi rồi Tệ kỳ phải chỉ mà phôi cho còn tụ bao Bao lá hết Bao lá bao mà còn mù Bao bao à rồi ไปแล้วพอไปตั้งนังที่พูดจบานงยางมาพอไปยางมาบริษัทเลยางไปแล้วชาวพุทมากจอดพอผ้ว่าออกลวไม่ยั่งอ่ะมาจับกว่าพอเท้าถุกในบ้านนี่ว่าตับจับแดกไปสก็ไปแล้ว่ใมันดีกว่าพอขึ้นละ ีดาิ่นทีมาจับมา้พอวะมาสาโอยปเปิดแจาแค่ปเฮ้สิพอจลงคลิปอ้ไรวาลงจะลงคลิปไหนด้ลงแบบ้ปะโดนยังบูจม่คึพันเนาะว่าพอจเลยแบบนีดูโดนโดนการคิดไ่ได้ันเยทีนีเนมีชานเนาะโอ้ทุกสการทุกฐานทุกคนโดนกาีดแห้งทุกคนโดนโดน พี่น้องเนาะถือว่าเฮือนชานพูตูเพิ่นทางบ่เวียดเองยังบ่ได้เคยเห็นดอกว่าหลังเก่าเป็นแนวใดเนาะเห็นแต่หลังใหม่หลังใหม่เพิ่นได้เลเบิ่งได้นี่เออเบิ่งลุ้นโอ้ยขึ้นเบิ่งบ่ย่านเครื่องูเฮียแล้วเนาะสิว่าบ่เวียดเอาไป่ั่นก็คงปลูกอัลมาีมีของชุมลูกแล้วติเออ้อเนาะ ปตู้ต้องกินนมกินยังบํรุงน่ตู่ยังตุ้อีเน่เออนเจเคยมาให้เออต้อกดูอบน้เอออ่าอ่าอ่าอางนีเนตัอให้อตูนั่งถ่านน้อยเนาะเดี๋ยวลูกเราบึงเฮือนบึงชาญกอนเด้อออันแดดกอพุ่นและป๊บเห่มเขาเงาพุ่นแล้วจักข้างไปว่าบนไเตียงตอมันชิวมบาางใดเด้บบนจือทิศจือทางอยู่บ่ โอ้อนลเออถ้าเกิดเราป้าว้หนีวัดมืออยู <s olar> <s olar ่หนีวดมือไปจักโดนอ้เยอนอนะอีพี hm uhh ่ไม่ขอนก็อยู่ลุมพี่เนาะจักทางอเปาจูดิลาไม่คอนหันเอาเลยเนาะอเด้อไม่ขอนเจ้าเด้อเอาอ่าอ่โอยเนาะโอ้หากเกอบโอยตกใจวดเนาะเออเออโอ้ยเนาะ ไปนี่ชาวเฮือนนด้ตอนหน้าฮะเออมาทางนี้มาข้างนี้ยุนไปที่เขาโฮมเออได้น่ะหาหาหาชาวเฮือนบ่ชาวเฮือนทางนั้นเออนั่งเตียงพี่เป็นยังโต้ที่เตียงนี่ยมาอีกเออโอ้ยเนาะเออออ้อยนั่งยมมีแต่ใครแน่เนาะใครกลัวนั่งอยู่เดีดอยู่ได้นี่ฮะเดี๋ยวลูกหลานเบิ่งเฮือนเบิ่งชาญเถอะก่อนเด้อโดยโดย อ่ะโอ้ยเจ้าหมอนี่ได้กินปลาทูปลาทูแล้วนี่เนาะว้ายต้องหาคนปิ้งให้ได้นี่เนาะเอาเอาไห้นี่วาไห้ขังเจ้าก่อนปลาทูเราจิดเอาห้วางหันเจนมากินเนาะเออเดี๋ยวไงอ่ะคนนี้เด้นพี่น้องเด้อเนาะเติอนตู่โจยเนาะอ้าทุกคนนี้นี่ใครได้อยู่พ่อหนิเนาะโอ้โอ่โท่โถ่โท่โถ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  ถึงเป็นชาติว่าลมเฮงเนาะคักแน่นี่เนาะได้เสียงสะมเสียงสว่างเนาะเพิ่มเติมเป็นไมโตโคลาฮันี่ก็ถือว่านี่อยู่เนาะคักแน่นีพี่น้องเอ้ยน้อยก็ไวน้อยธรรมดาได้นี่เนาะน้อยต้นเต้นแน่ในรอเดินรอบทานากันอู้หูดีกลับด้วยเนาะเคลื่อนท่าน ก็แล้วนี่สิบัวนี่เป็นไดดอกเนาะตัว่าปุ้ยเดือนนี่งจ็งแมนไผ่เนาะทั้งบ่อสเชียนพันบวกตัวไอ้ทั้ง่อต้าพันกะบ่บ่บบมั่นใจเฮ้ยท่านจ้าพี่น้องเนาะตัวปากลีนี่พี่น้องไอ้นอนอุ่นอีุ่กแล้วนี่เนาะเห็ดคักเห็ดเนรีนันนี้นะต่ว่าทั้งโมเหยดเองกะเป็นเทือดเล่หเด้อพี่น้องเด้อเนอได้ขึ้นมา อ่าทา้ง p อตู้จุ๋ยเนาะทา้ง p อตู้จุ๋ยแล้วพี่น้องเลยแรกกับเบอร์ชื่อได้กินขุยไช่ทั้พี่น้องเลยเนาะมีแต่เนอร์กินเด็กน้อยซื้อติดรถติดล่างก็ได้บาทที่นี่เนาะฮะ photo กินอยู่บ่นม photo กินอยู่บ่โอเพราะว่าชื่อว่าและมีแต่ของต้อนเด็กน้อยเอ่าหัดมาหา p อตู้เอาของต้อนเด็กน้อยให้ก็ได้อยู่ที่เออเบอร์เบอร์เงี้ยเดี๋ยวลูกไปเอานมมาให้ก่อนเด้อ Đôi, đôi, đôi Có năm cọc cả đây là nó uhm... Đừng có đợi, đừng ở... hay... có đợi Nào Này phòng nói tủ nó con đó. À, đó Ở phòng toàn đích nói hãy phổ tủ chít đây à. Không chít vô mi vô Không chít vô hải kia, đâu có chít rồi! lại chít chạy cần thế đi, đi. <laughs> chân à, mà cũng thế nên đi nói, nó thằng một tụ nó con thì là người nó à tụ đây kín lung, à, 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 ôi, đời, đời. có đây chín bầm luôn nó ôi nó nôm lách tà soi đó nguồn cà phê đấy rồi <laughs> rồi đi, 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 đi. <laughs> đi mục đi chạy năm nó đi theo bộ của nhảy phần thật xuôi hơn san nó năm nay cái thứ ba đây kín đấy bạn này nó thì cái mình chín năm cọc vào tụ

phải bảo là, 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 hay mang cái bao xen bao phơi, oh, xe, to không? Oh, cái bao xen bao phơi, rồi. Oh, đôi, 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 đôi nó, á, à, trên Đồi. này cái đi sau sao bay đơ lục lạc, bây giờ khổ tổ làm la sẽ con, nó, đôi đôi À, thu, đó. Hả? Phí non người thấy tụi, lao con, nó, na cái gì đấy? กองเอิงเท่งอยู่นอกนี่แหละเราถลาลูกมาก้อนเราตู้เราว่าเนาะให้ลูกให้เต้าขึ้นให้นะอ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อทางโมเยดิงคือเจ้าตัวลำรักพระจากรลักษอนท่าประการไดยขอโทษขออภัยนในเวลาเนาะเอาท่านี้ละก่อนพี่น้องเจ้าสบายดีพี่น้องเลย